คนละครึ่งมาแล้วนะครับนโยบายรัฐบาลนี้คนละครึ่งพลัสครับถ้าเป็นคนทั่วไปให้ สองพัน ถ้าเป็นคนที่อยู่ในระบบภาษีให้ถึง สองพันสี่ร้อย บาท นี่ครับคนนี้คนนี้สิริพงษ์อังคสกุลเกียรตินะครับรองหัวหน้าพรรคภูมิใจไทยอธิบายให้ฟังนะครับเพราะว่าได้คุยกันทุกฝ่ายแล้วดูข้อสองนะครับคนละครึ่งสำหรับคนทั่วไปเนาะที่ไม่ได้อยู่ในฐานภาษี จะให้ สองพัน บาทนะครับและให้ใช้จ่ายไม่เกินวันละสองร้อยบาทถ้าคุณใช้ไม่ถึงไม่มีการตัดออกนะครับคุณใช้เท่าไหร่ก็ได้เพราะเขาจะให้คุณใช้สองเดือนก็คือพฤศจิกายนถึง ธันวาคมปีหกแปดนะครับส่วนคนที่อยู่ในระบบฐานภาษีให้ top up ขึ้นไปอีกนะครับได้ถึงคนละ สองพันสี่ร้อย บาทให้ใช้จ่ายเหมือนกันก็คือวันละไม่เกินสองร้อยบาทใช้สองเดือนก็คือพฤศจิกายนถึงธันวาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ผมอธิบายให้ฟังแบบนี้คือ ห้าสิบ ห้าสิบ ใช้ทั้งสองกลุ่มเหมือนเดิมนะครับรัฐออกให้ห้าสิบเราออกเองห้าสิบคนที่ไม่ได้อยู่ในระบบฐานภาษีก็คือให้ สองพัน ส่วนคนที่อยู่ในระบบฐานภาษีก็คือให้ สองพันสี่ร้อย บาทแต่ยังคงเป็น ห้าสิบ ห้าสิบ ตามนโยบายคนละครึ่งนะครับส่วนโอ้หลายคนร้อนใจจะสมัครวันไหนอะไรยังไงอธิบายแบบนี้นะครับคาดว่านะจะให้สมัครได้ก็คือลงทะเบียนได้กลางตุลาคมคนที่ได้สิทธิ์คนละครึ่งเฟสห้าก็คือเฟสสุดท้ายครั้งที่แล้วไม่ต้องทำอะไรไม่ต้องสมัครไม่ต้องลงทะเบียนนะครับแค่ยืนยันตัวตนในเป๋าตังเท่านั้นส่วนคนที่อยู่คนละครึ่งเฟสหนึ่งเฟสสองเฟสสามเฟสสี่ คุณต้องลงทะเบียนในเป๋าตังแต่ใจเย็นตอนนี้เขายังไม่เปิดให้ลงทะเบียนในเป๋าตังยังไม่เปิดให้ยืนยันตัวตนในเป๋าตังนะ เพราะจะเปิดให้ประมาณตุลาคมโอเคนะผมอธิบายเข้าใจเนาะส่วนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐผมบอกไปในคลิปที่แล้วแล้วเนาะใครไม่ทันไปฟังได้แต่ผมอธิบายสั้นๆว่าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐคุณจะไม่ได้เข้าร่วมโครงการสิทธิ์คนละครึ่งพลัสของรัฐบาลรัฐบาลเขาก็เลยเติมเงินให้คุณไปอีกหนึ่งครั้ง ครั้งนี้ให้เติมไป หนึ่งพันเจ็ดร้อย บาทสมมุตินะครับว่าคุณมีเงินสามร้อยบาทที่คุณใช้จับจ่ายซื้อของเนาะรัฐก็จะเติมให้คุณไป หนึ่งพันเจ็ดร้อย บาทเติมให้ครั้งเดียวนะครับเพื่อให้คุณไปจับจ่ายซื้อของซึ่งบัตรสวัสดิการแห่งรัฐที่รัฐจะเติมเงินให้ไปก็จะอยู่ในช่วงเดียวที่กลุ่มคนละครึ่งเขาใช้จ่ายนะครับซึ่งก็คาดว่าน่าจะให้คุณได้ใช้จ่ายประมาณปลายตุลาคมหรือต้นพฤศจิกายนถึงธันวาคมนะครับก็คือพร้อมกันผมย้ำต่อนะครับคนละครึ่ง plus คนที่เป็นเฟสห้าคนละครึ่งเดิมครั้งที่แล้วคุณแค่รอยืนยันตัวตนกลางตุลาคมส่วนคนใหม่คุณก็รอสมัครกลางเดือนตุลาคมตอนนี้ยังไม่ต้องทำอะไรนะครับสบายใจได้